สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาดูคลิปแอมกระดูกตอนที่สองนะเพื่อนนะ แอมกระดูกก็มีว่าแอมกระดูกนะครับนะโอ้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ก็คือในส่วนนี้นะครับ ผมได้ทำการ รื้อออกมาจากในกล่องแล้วมันก็เป็นในลักษณะนี้ภาคจ่ายไฟก็รื้อออกไปนะครับ ทีนี้ก็จะมาลอง อว่าการต่อในกรณีแบบนี้ที่มันเป็นชุดลงปริ้นแบบนี้เป็นยังไงนะครับ กรณีนี้นะครับ ลูกค้าที่นำมาซ่อมบอกว่าเสียงแตกเสียงแหบแห้งนะครับเพื่อนนะ ต่อเข้าไปแล้วเสียงมันแหบแห้งเนี่ย นะครับ แล้วทีนี้ถ้าผมจะต่อลองแต่ละ channel เนี่ยก็คงจะต้องแยกสายพวกนี้ออกไปก่อนนะเพื่อนนี่สายพวกนี้นะครับนะสายอย่างเงี้ยออกไปก่อนนะครับ เอาออกก่อนแล้วต่อลอง ทดสอบทีละ channel นะเพื่อนนะ ทีละอันนะทีละอันนะครับนะ การแยกออกก็ แยกอย่างนี้เลยก็ได้นะครับนะแยกอย่างนี้เลยก็ได้ ก็คือสิ่งที่มันมีอยู่ในนี้ก็จะเอาออกก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านะครับ ผมจะจูดตะกั่วออกแบบนี้นะครับ เหมือนกับเป็นผู้ชำนาญเลยนะเพื่อนนะ แต่ที่ไหนได้ ผมทำถ่านะครับนะทำท่าเอา เหมือนกับเป็นผู้ชำนาญนะครับนะเห็นไหม โอ้โหเหมือนผมจะชำนาญเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ยกออกไปก่อนนะครับ โอ้ ฟัก อย่างนี้เขาเรียกว่าชุดอุปกรณ์ลงปริ้นสำเร็จชุดประกอบสำเร็จพร้อมใช้งานนั้นเพื่อนนะเวลาเพื่อนไปซื้อนะครับมันจะมีแบบที่เป็น แบบ ชุดคิด ชุดคิดก็จะใส่ถุงพลาสติกมาอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในถุงพลาสติก อันนั้นน่ะ แผ่นวงจรนี่ก็จะใส่ถุงพลาสติกมา มอสเฟตอะไรต่างๆอุปกรณ์ทุกชิ้นเลยนะครับ ก็จะอยู่ในถุงพลาสติกนั่น อันนั้นเขาเรียกว่าชุดคิด แล้วทีนี้ ประกอบเข้าไป เขาก็เรียกว่า บัตรกีอะไรทุกอย่างเลย เขาเรียกว่าชุดลงปริ้น อืม แล้วทีนี้พอเอามาประกอบใส่กับแผ่นระบายความร้อนอะไรแบบนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยโอ้เป็นชุดลงปริ้นพร้อมใช้งาน เพื่อนๆก็เพียงแต่นะครับนะเพียงแต่ เอามาต่อไฟเข้านะครับ เพื่อนๆก็ต่อสัญญาณเข้า เครื่องก็สามารถที่จะดังได้เลย นะครับในกรณีที่เป็นเครื่องที่พร้อมลงปริ้นพร้อมใช้งานเพราะว่าทางผู้จัดจำหน่ายมานี่ก็จะ ดำเนินการในส่วนของการเทสอะไรให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมันก็มีหลายช็อตเหมือนกันนะ <laughs> เพื่อนๆอยากจะเอามาลองความสามารถก็ซื้อชุดคิดมา เพื่อนๆอยากจะง่ายหน่อยก็ ซื้อชุดประกอบลงปริ้นมา เพื่อนๆอยากจะง่ายไปกว่านั้นก็ซื้อประกอบชุดลงปริ้นพร้อมใช้งานมาก็จะได้เป็นประมาณแบบนี้นะเพื่อนนะ แต่เครื่องนี้ ลูกค้าบอกว่าโอ้โหเสียงมันแตกนะช่างวิทย์ ช่างวิทย์จะทำยังไงนะทีนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ในส่วนของ power supply นะครับที่ผมต่อ power supply เสร็จ เพื่อเป็นการทดลองแล้วเนี่ยผมก็นำชุด power supply นี้มาต่อเพื่อทดสอบดูนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับเราต้องดูก่อนในส่วนของบอร์ดนี้นะเพื่อนนะ เราอาจจะไปช้าสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อนนะเพื่อความเข้าใจนะเพื่อนนะ เพื่อนสังเกตได้ว่านะครับ อันแนวสี่ไปทางไหนล่ะ <coughs> อันให้ข่อยซี่คือจังข่อยเป็นอันผู้อันบรรยายอันมืออาชีพเนี่ย <laughs> ครับผมจะชี้ให้ดูนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆดูนะครับ แล้วผมจะขยายให้เพื่อนดูด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆก็อยากจะดูอยากจะเห็นชุดประเภทแบบนี้นั่นเพื่อนนะ เพื่อนจะสังเกตได้ว่านะครับบอร์ดนี้นะครับเป็นตุลานะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เอ็ม เอฟ นะครับ Servo นั่นเพื่อนนะนี่ชื่อบอร์ดนะครับบอร์ดนี้นะครับนะ เพื่อนสังเกตได้ว่านะครับ จุดที่เราจะต้องต่อสายเนี่ยมันจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกจุดนั่นเพื่อนนะ ก็ประกอบไปด้วยในส่วนนี้ครับกาว สัญญาณ Input นะครับ แล้วไฟลบ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Output นี่ก็จะต่อไปที่ลำโพงนั่นเพื่อนนะ Output ต่อไปที่ลำโพงนะครับ แล้วก็กาวนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือ ไฟบวกห้าสิบโวลต์นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนั่นเพื่อนนะ เฮ้ยมันมีมันมีการต่อไฟเข้ามาแค่นี้ ใช่ครับ มันมีการต่อไฟเข้ามาเพียงแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆครับ โอ้ท่านเพื่อนจะต่อเพื่อนๆก็ต้องต่อแบบเอ่อ ให้มันถูกต้องด้วยนะครับเพื่อนๆนะ คือนี้ผมก็ยังไม่ได้ฟังเสียงนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเสียงแตกเสียงแหบนะครับ แหบจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าไปลืมจุดไหนหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยผมจะลองเหมือนกับที่เพื่อนๆซื้อมาเลยท่านเพื่อนซื้อมาแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับจากภาคจ่ายไฟนะครับผม ได้ทำการมีภาคจ่ายไฟที่เพื่อนเห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนนี้ลบนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ในส่วนของสายที่ ที่แตกต่างไปนะครับสีของสายก็ ก็แล้วแต่เลยนะเพื่อนๆนะแล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็สีแดงนี่ก็อาจจะเป็นบวกนะครับ สีไฟลบนี่ก็อาจจะเป็นสีอื่นนอกจากสีขาวก็แล้วแต่เพื่อนจะดำเนินการนะเพื่อนนะ ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เป็นการที่มันจะดี ในกรณีที่เพื่อนๆใช้สายสีเดียวกัน นะครับ <laughs> มันงงมากนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ เพื่อนบวกนะครับ อุ้ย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  แล้วก็นะครับต่อไปนะครับ ผมก็จะต่อกาวนี้เข้ามา กาวนี่ในที่นี้นะครับ โอ้โหครับ เครื่องตัวอย่างนะเพื่อนนะ ตัวอย่างเครื่องเนี้ย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็คือ สายมันเล็กเว้ย ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ ไม่เป็นไรนะ ให้เข้าใจตามกันนะครับ ว่าเส้นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนมองเห็นก็ให้เห็นเป็นเส้นที่ใหญ่ไว้นะเพื่อนนะ ก็เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยผมจะทำเพื่อทดลองนะครับ เพื่อนๆครับ ของกาวนะครับนะ ก็มาจากในส่วนของ C ตรง C นะครับ ตรงกาวนะครับ ภาคจ่ายไฟนะ จริงๆแล้วในการต่อภาคจ่ายไฟมาก็นี่เลยนะครับ กาวนะครับ หน้ากาว จี เอ็น ดี นะครับ เห็นไหม เพื่อนต้องใช้สายเส้นใหญ่นะครับ แต่ของผมเนี่ยให้เข้าใจตามกันนะครับว่าในส่วนนี้ผมดำเนินการเพื่อทดสอบวงจรนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้ผมก็จะต่อเป็นสายลำโพงนะครับเพื่อนๆครับ สายลำโพงเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงเอานะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงเอานะครับ โอ ยู ที เนี่ยครับ เอานะครับ มันบังอยู่นะ มันบังอยู่ จริงๆมันมีตัวอักษรนะ เอานะครับ ตัวนี้ก็ต่อไปขั้วลำโพงนะครับเพื่อนนะ ผมก็จะเอาลำโพงมาต่อใส่ตรงนี้แหละครับ นี่ แล้วผมก็จะได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ไปต่อที่ลำโพงนะครับ เห็นไหม เห็นไหมนะครับ ก็ต่อเข้าลำโพงเลยนะครับ ต่อไปนะเพื่อนนะ โอ้ เดี๋ยวนี้มันมีเสียงฝนตกนะเพื่อนนะ มันมีพายุเข้านะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องตะโกนสู้กับเสียงฝนนะครับ จุดนี้นะครับ จุดกาวนะครับ จุดกาวนะครับเพื่อนครับ เพื่อนๆก็ต่อเข้าจุดกาวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาให้แน่เอาให้ชัวร์จริงๆ เพื่อนๆไปต่อจุดกาวจุดนี้ตรงอินพุตนั้นเพื่อนนะ ตรงอินพุตเลยนะครับ อืม โอ้โหนะครับ ผมอาจจะต้องตะโกนสู้เสียงฝน อันนี้เพื่อทดลองนะเพื่อนนะ เพื่อทดลองนะครับ อย่างนี้นะครับ จุดนี้กาวต้องลงกาวนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าเขา จี เอ็น ดี เนี่ยนะครับนะ เพื่อนจะลืมก็ ไม่เหมาะสมที่จะลืมนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยต่อให้มันเรียบร้อยนะครับ อ๋ออย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ต่อสายลำโพงเข้านะครับ ต่อสายลำโพงเข้าให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้มันเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อทดลองนะครับ แล้วทีนี้เราจะต่อสัญญาณเสียงเข้ามาไหมยังนะครับ ผมจะเอามือมาจิ้มตรงนี้มันจะดังจูดๆไหมนะครับ ฝนตกด้วยพี่น้อง เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วไม่มีควันขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีควันนะครับ ไม่มีเสียงวือ เสียงฮัม เสียงใดๆออกลำโพงนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะเอาในส่วนของมือของผมเองนะครับ เพื่อนๆครับ จิ้มเข้าไปตรงอินพุต ดังมาแล้วปัดแปดบลิดปึดปัดแทนที่มันจะดังปืดมันก็ดัง แล้วทีนี้ผมจะต่อสัญญาณ input เข้ามาตรงนี้ อ่าโดยการที่ผมจะต่อผ่าน preamp เข้ามาผมจะมี preamp อยู่ตัวหนึ่งเพื่อที่จะเร่งลดเสียงนะครับผมจะต่อ input เข้ามานะครับเพื่อนๆครับ ในส่วนของแจ็คนะครับในส่วนของแจ็คนะครับผู้ฆ่ายักษ์นะครับทางเจ้าของเครื่องดำเนินการทำแบบนี้มานะครับเพื่อนๆครับผมก็จะต่อเข้าไป input แล้วก็กาวนี่เลยนะครับแล้วก็ไปเสียบเข้ากับ preamp ผมนะครับเพื่อนนะแล้วก็ปล่อยเสียงมานะครับเพื่อน ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆนะเพื่อนเลยโอ้มันสอบยากเลยพี่น้องแอป ก็ถอดปลั๊กก่อนเนี้ยถอดปลั๊กก่อนแล้วนะครับ <laughs> เลย ซ่อมแอมกระดูกนี่มันซ่อมยากอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยมันบ่คือแอมที่เขาเจ้าประกอบมาแล้วเด้โอ้ยงัดออกซ่อมโลดอันนี้มันต้องมาต่อสายอันนั้นอันนี้เมื่อยน้ำข่อยบ่พี่น้อง เออเมื่อยน้ำค่อยไหมนะครับก็ได้แบบนี้มานะเพื่อนนะแล้วทีนี้นะครับ เมื่อยแล้วล่ะ เว่าไรก็ล่มออกปากจักไว้สิเบิ่งบ่ละคลิปนี้ได้อ้าวไม่เป็นไรนะจ้าผมก็ได้ปลายสายมาแบบนี้แล้วผมก็ เอาไปต่อเข้าไปแยมนะครับแล้วเปิดเสียงมานะจ๊ะครับฟังนะครับเพื่อนๆ ฟังนะ เป็นเสียงแหบ เสียงแตก เสียงบี้นะครับเพื่อนๆครับตามที่เจ้าของเครื่องบอกมาเลยนะครับนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆก่อนที่จะได้ทำการซ่อมในส่วนของแอมกระดูกเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันกระดูกจริงๆนะเพื่อนนะ อะไร เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจ่ายไฟมาได้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนั้นเพื่อนดูนะครับ เอ่อตอนนี้มิเตอร์ตั้งที่ ดี ซี สองร้อยโวลต์นะครับจับกาวไปเส้น ไปบวกมานะครับสี่สิบเก้านะครับลบมานะครับสี่สิบเก้านะครับเสียงมานะครับ เชอะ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  มันเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนในการที่จะซ่อมแอมกระดูกแต่ถ้าเกิดว่าคนเพื่อนนะได้ในส่วนของ แอมแบบนี้มาแล้วก็ test มาแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างดีแล้วถ้าดังดังดีเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตุลานะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่าเครื่องนี้ได้มีการ ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้เลยเสียงก็เลยเป็นแบบนี้ผมก็คงจะต้องค้นหาจุดเสียและต้องการซ่อมแซมนะครับนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับตัวนี้โอ้นะครับก่อนจะลองเสียงได้เห็นไหมครับเพื่อนๆมันยากมาก ยากแล้วบ่นี่ยากแต่ โอ้ยซ่อมกันบาเนี่ย